อุ้ย ท่านผู้ชม
นากามะไบเกอร์
โอเคนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามชมช่องนากามะไบเกอร์นะครับ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือวันนี้ผมได้รับ พัสดุจากนายมะขามนะครับช่อง MNF Rider Thailand นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันนะครับ น้องมะขาม สำเนียงแบบเอกลักษณ์ การพูดการจา อารมณ์ดี ก็ นี่นะครับถุง สุ่มที่ผม ได้มาก็เป็นถุงสุ่มในราคา500 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันในถุงมีอะไรบ้าง เพื่อนๆที่ติดตามนะครับตอนนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าถุงสุ่มยังเหลือไหมก็ลองติดตามชม หรือติดตามในเพจของนายมะขามนะครับในเพจ MNF Rider Thailand นะครับ ก็ร่วมสนุกกับนายมะขามได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันในถุงมีอะไรบ้างมา ผมแกะแล้วนะครับ ชิ้นที่หนึ่ง โอ้ย ท่านผู้ชม เสื้อจากช่อง MNF โอ้ สวยเลยไซส์ XL นี่นะครับเป็นเสื้อสีดำแบบคล้ายๆเสื้อผ้าโปโลอะครับอันนี้ด้านหลัง สวยเลยบอกเลยว่าสวย สกรีนสวยมาก เนื้อผ้าแบบดีมาก นี่อันที่หนึ่งก็คือเสื้อนะครับโอเค เดี๋ยวดูว่าผมจะได้อะไรอีก อะไรเนี่ยโทรศัพท์เหรอไม่ใช่ครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึง มันต้องแกะนิดนึงอันนี้ แกะยากนิดนึงนะครับแป๊บนึง ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร คุณผู้ชม เดี๋ยว โหยตื่นเต้น นาฬิกาข้อมือ อะไรวะเนี่ย กล่องสุ่ม ได้นาฬิกาข้อมืออย่างเท่ ดู มองเห็นปะ นี่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แต่สวย สวยเลย ตอนนี้ผมมีเรือนนึงเนี่ยผมใส่แม่งอีกข้างเลย โอเคอันชิ้นที่สองเป็นนาฬิกานะครับ ชิ้นที่สาม นี่ท่านผู้ชม พวงกุญแจ อย่างเท่อยากได้มานานแล้ว นี่เลย พวงกุญแจเดี๋ยวเอามาคล้องกับกุญแจรถ หรือเพื่อนๆจะเอาไปคล้องกับกุญแจบ้านหรือกระเป๋าแล้วแต่ นี่นะครับชิ้นที่สามคือพวงกุญแจ ก็ชิ้นที่สี่ น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว เฮ้ยยัง ไม่ใช่ชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่สี่ก็คือสติกเกอร์ ทุยสติกเกอร์ของนายมะขามนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่า เร็วๆเนี้ยผมจะเอาสติกเกอร์ทุกกลุ่มหรือ ทุกช่องนะครับผมจะติด เหมือนกับว่า ติดบนไม้อัดอ่ะแล้วก็ทำเป็นรูปใส่กรอบรูปแขวนไว้ข้างขวาให้มันสวยๆ ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็น ผ้าบัฟ ไม่ใช่ผ้าบัฟผ้าปิดปากอ่ะเป็นแมสของช่อง MNF นี่ สวยไหม นี่เลยโลโก้นายมะขาม เฮ้ย เดี๋ยวลองใส่ดูดิใส่แล้วเท่ป่ะ เป็นไงครับโอ้โห อย่างเท่ อย่างเท่ นี่ครับ เดี๋ยวนะมีอะไรขึ้นมาครับ ก็คือมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ทั้งหมดในซองสุ่มนะครับมี5ชิ้น สวยงามเลยทีเดียวกับนาฬิกาผมชอบมากเลย ก็ เพื่อนๆนะครับที่อยากจะร่วมสนุกกับ นายมะขามนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามไปที่เพจ MNF Rider นะครับ Thailand และ ทาง YouTube ช่อง MNF Rider Thailand แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ช่อง นากามะไบเกอร์ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณ ผู้ที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย